เรามองมติกปชรอบนี้โดยรวมเป็น negative surprise นะครับกับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ เอ่อเรื่องแรกนะครับ การ ปรับเอ่อตัวโครงสร้าง pool gas รอบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า เอ่อ
ครับ
objective หลักๆเนี่ยมันคือการลดต้นทุนนะครับของโรงแยกแก๊สนะครับไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อลดค่าไฟนะครับฉะนั้นเนี่ยพอปรับให้อยู่ในรูปแบบนี้ก็เรียกว่าจะส่งผลนะครับให้กับราคา pool เฉลี่ยของแก๊สเนี่ยสำหรับโรงไฟฟ้าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เทียบเท่ากับประมาณ สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะครับ ก็เรียกว่าเป็นลบกับผู้ประกอบการ
ครับ
เอส พี พี อย่าง กัลฟ์ จี พี ซี แล้วก็ บี กิม นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่downside เนี่ยเอ่อปี สองหก เรามองไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ กัลฟ์ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ จี พี ซี แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ บี กิม นะครับ เอ่อมติตัวนี้ก็จะเรียกว่า effective เลยตั้งแต่วันที่หนึ่ง Jan นะครับเพราะว่าเอ่อกปชเนี่ย approve แล้วนะครับแล้วก็ effective เลยไม่ต้องผ่านสภาแล้วเพราะว่าไม่ได้มีแก้กฎหมายนะครับ ฉะนั้น wave แรกเนี่ยในวันนี้เรามองว่าคงมีแรงกระแทกลงมาก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าโอเคถ้าเรามาดูในภาพระยะยาวเนี่ย ทิศทางหลักยังเหมือนเดิมนะครับคือต้องบอกว่า แอล เอ็น จี ขาลงเนี่ยเอ่อจากเรื่องของ global supply นะครับในตลาดโลกที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขามีการเอ่อเรียกว่าเปิด terminal ใหม่ออกมาเนี่ยฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย แอล เอ็น จี ก็จะช่วย blend ให้กับ pool gas เนี่ยปรับตัวลงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าในภาพใหญ่เนี่ย ธีมของการฟื้นตัวของ Spark Spread กลุ่ม เอส พี พี เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เรามองเป็นจุดซื้อสะสมนะถ้าเกิดว่าในกรณีที่เกิดว่าหุ้นเนี่ยปรับลงมาสอดคล้องกับ downside แล้วนะครับตรงนี้ถ้าเรามีลองทำออกมาให้ดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าเรา take downside เข้าไปเนี่ยในประมาณการของเราเนี่ย
ครับ
ดูจาก figure สองเนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย กำไรยังโตได้นะครับอาจจะโตไม่เท่ากับที่เราคิดไว้แต่ว่าก็ยังเป็นการฟื้นตัวอยู่ดี year on year ทั้งปีสองเจ็ดแล้วก็สองแปดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยัง bullish นะครับกลุ่ม เอส พี พี อยู่นะครับผม
อาครับก็
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ
อา ครับผม
เรื่องของโซลาร์ชุมชนนะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย เมกเนี่ยมีการอนุมัติออกมานะครับ เราเรามองเนี่ยเป็นบวกต่อกลุ่มในภาพรวมนะครับก็ค่าไฟ เอฟ ไอ ที อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด ก็คือระดับเดียวกับรอบพลังงานหมุนเวียนเฟสสองนะครับเรียกว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ก็แต่ว่ามันจะมีเรื่องของโควต้าผู้ประกอบการนะครับที่แต่ละรายเนี่ยได้ไม่เกินสามสิบเมกนะครับ โดยรวมเนี่ยก็เลยมองเป็นบวกแต่ว่าจะเป็นบวกกับคนที่มีพอร์ตเล็กมากกว่านะครับอาจจะไปบวกกับพวก บี ซี บี จี กันกุลเยอะกว่านะครับ โดยรวมเราเลยยังคงคำแนะนำ bullish สำหรับกลุ่มไฟฟ้านะครับก็ยังคงกัฟแล้วก็ บี กิม เป็น top pick นะครับ